เอาสวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอันนี้เนาะครับเนี่ยเขาเอิ้นหยังวะเนี่ย นี่
เห็ดเข็มทอง อิหยังพันเบคอน
เห็ดเข็ม พันกับเบคอนพี่น้องนี่ กำลังให้ทีมงานเฮ็ดเนาะครับเนาะดิจ่าชาติเฮ็ดแซ่บๆเลย
นี่นะ หั่นสามชั้นออกนะคะพี่น้อง
เอา
แล้วก็เห็ด ใส่เนี่ยค่ะ
ใส่เห็ด
แม่น อยากได้หลายปานใดก็หยิบใส่ค่ะ หมุนเลยค่ะ หมุนเลยง่ายๆ เราต้องเอาทางสามชั้นออกนะคะ จะได้สุกกรอบ
นี่
ง่ายๆค่ะบ้าน
เสียบใหม่แซ่บๆเลยนะครับวันนี้
ๆในแมคโครเนาะอ้วนเนาะ
พอดีไปแมคโครมาเนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดเมนูง่ายๆนะพี่น้องมื้อนี้ กินแซ่บๆเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อนี่
บางๆนะคะ นี่
ซื้อมาแต่ในแมคโครมาเฮ็ดกิน ซื้อเพิ่น10 บาทมันคือได้หน่อยพี่น้องซั่นดอก ใช้ละยกอะไรเคยเพิ่นว่านี่อันใหม่ที่แล้ว
ไม่แล้ว
นี่โอ้จะแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปย่างไฟเฮา เอาพันให้พี่น้องมื้อนี้ให้มันแล้วใหม่นึงนั่นนี่ เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องนี่
ไหนมือคือสั่น ง่ายๆค่ะ อยากกินก็ซีฟู้ดหรืออยากกินก็หม่าล่าค่ะ
เรียบคือแต่ย่าน <laughs> เอาพี่น้องเอานี่
นี่
เรียบร้อยแล้วนะ เอา นี่พี่น้องดังไฟเรียบร้อยบรรยากาศนี่แหละ ใช่ละพี่น้องว่าเห็นตัวเนี่ย โอ้นี่เพิ่มเสียงไฟพี่น้องกันนี่ ดังไฟพี่น้องแล้วสิย่างแซ่บๆเลยมาเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเลย ยั่วๆเลยมาเนี่ย เมนูกับแกล้มก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สงสัยสิไปทางใหม่วะพี่น้อง เชฟใหม่เนาะ กำลังครั้งแรกที่เรามาเฮ็ดอยู่เนาะ นี่พี่น้องเลยคักๆเลยนี่ เอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยฉ่ำๆเลยนี่น้ำมันหยดติ๊งๆๆเลย
ฉ่ำๆ อุ้ยเตะมา
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ สีสันจัดจ้านพี่น้องมา แซ่บๆน้องกันเด้อวันนี้พี่น้องมายั่วๆเลยวันนี้ สวัสดีครับวันนี้นะครับมีเมนูนี่แหละพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องนี่ เอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย อายออกทวนๆเลยเนี่ยค่าขนาดตัวนี้เป็นเห็ดเข็ม เขาเอิ้นยังบ่เนี่ยกับเบคอนเดี๋ยวนะโอ้เมนูลดน้ำหนักพี่น้อง เอ้ยนี่เอ้ย พี่น้องเอ้ยคักขนาดเลยเนี่ย มาเด้อวันนี้แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลเลย เอาแบบไม่ไหม้นะ ไม่ฟังโอ้น้ำจิ้มแซ่บครับ เว้ยคุณนะ เดี๋ยวติงๆหน่อย นี่ไม่มีผัก ล้วนๆเลย คักขนาด เออ ลูกน้องพ่อลูกน้อง ลูกน้องอยากนำ โอ้คักเลย แซ่บหลาย ซื้อเขาก็แพงแพงพี่น้อง ให้ยินเสียงค่อยสายใจเนาะพี่น้องเนาะ กับแกล้มคืออีแซ่บครับเนาะ โอ้ย หยดขักหยดเนี่ยพี่น้องแซ่บคักมา เอา คักๆเลยมั้ย เมนูเนี่ย ห่วยลูกน้องข้างใส่เลยวะ จงไปถ่ายได้มั้ย อ๋อ สุดท้ายเลยพี่น้องเด้อ ทำสุดท้ายแล้ว ไม่มีนาเกีย มันจงไปสาวยโสกัน หรือว่าบ่จงให้อย่าเข้ามานั่ง หรือว่าบ่จงแล้ว นี่เยี่ยมเลย โอ้คักขนาดไปเลย เลี้ยงหน้าพี่น้องมึง บรรยากาศกำค่ำขึ้นเลยพี่น้อง เอาพี่น้องก็เอาเมนูนี่แหละเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกครับว่ามัน ไปซื้อเขามันคือแพงแต่เนี่ย อันนี้นี่แหละ3อันนี่ก็เงินเอา10 บาทเนี่ย แต่มันอร่อยกว่านี้พี่น้องเอามาเฮ็ดกินแซ่บๆเลย เอาแบบจุกๆเลยพี่น้องวันนี้ <laughs> กับน้ำจิ้มนี่แหละน้ำจิ้มก็ซื้อพนักงานอยู่นี่ลงทุนบ่หลายบาทดอก พอได้แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเมนูกับเกี๊ยมก็ดีกับข้าวก็ได้เมนูเด็กน้อยก็มัก เอานะครับสำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องเท่านี้ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจ่าชาติสิหาเนี่ยแซ่บๆกับบรรยากาศที่เน้นบรรยากาศเนาะครับการนำเสนอเมนู จังซี่แหละพี่น้องเอามาฝากพี่ฝากน้องเมนูง่ายๆเนาะ สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้สวัสดีครับ